สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆ จากทางร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะ นี่ วันนี้มาชมสายแปลงหน้านะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ มาแปลงหน้าเป็นชายล่าง Mu-X สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยคงสเต็ปไฟเดิมกระจังเดิมนะคะ รถสีขาวนะคะ กันชนล่างเป็น Mu-X นะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแทนนะคะ พร้อมฝาครอบตัดหมอกของ Mu-X นะคะ ช่องลมนะคะ ช่องลมกันชนของ Mu-X นะคะ นี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ นี่ ก็ยังคงใช้สเต็ปกระจังเดิมอยู่นะคะ กระจัง สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ไฟเดิม สองพันยี่สิบ นะคะ รับมากับตัวแก้มคาร์บอนนะคะ แก้มคาร์บอนแล้วก็ฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ รับกันได้มาได้อย่างสวยงามลงตัวเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ ว่าจะรับกับชุดแปลงหน้าได้สวยขนาดไหนนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ รถเป็นรถแคปสีขาวนะคะ สองพันยี่สิบ ค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะ ก็จะมาแบบนี้เลย แต่งซิ่งนะคะ แต่งหล่อมาแล้วนะคะ กลุ่มเบคอนนะคะสำหรับวันนี้ นี่สวยงามเลยค่ะ รถเป็นตัวท็อปนะคะ หล่อๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ติดต่อที่ช่างตั้มโดยตรงได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหน <laughs> ที่สนใจแปลงหน้านะคะ ติดต่อสอบถามที่ช่างตั้มได้เลยนะคะ ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางเลือกนะคะสำหรับงานแปลงหน้านะคะ ร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ รับร้านตั้มออโต้ช็อปไว้เป็นแนวทางเลือกอีกหนึ่งหนึ่งทางเลือกนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook ของทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ ขอบคุณกลุ่มเบคอนนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ